สวัสดี ยามเช้า วันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม 2558 เรามาชมหมอกควันกันครับ ความสวยงามของธรรมชาติกับผลกระทบจากหมอกควันครับ TaluiTamtawan ตะลุยหมอกควันที่นี่ถนนรอบอ่างเก็บน้ำมอ ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ปกติยามเช้าวันหยุดจะมีผู้คนมาวิ่งเดินออกกำลังกายมากมาย สำหรับเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดพิเศษวันปิยมหาราช ผลกระทบที่ชัดครับ ผู้คนหยุดวิ่งหยุดออกกำลังกายยามเช้า ณ ที่แห่งนี้กลายเป็นเมืองสโลว์เห็นไหมครับ จะมองว่าเป็นข้อดีก็ดี จะมองว่าเป็นข้อเสียก็เสีย อยู่ที่มุมมองแล้วครับ แต่ที่แน่ๆ ผมทศ TaluiTamtawan ได้รับผลกระทบครับ คัดจมูก เจ็บคอ จนถึงแน่นหน้าอกเลยครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพครับ หลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวผจญภัยสักระยะหนึ่งก่อนครับ จนกว่าควันจะจางหายไป หมอกควัน หรือจะสวยงามเท่าทะเลหมอก ที่นี่อ่างเก็บน้ำมอ หาดใหญ่ ขอบคุณที่ติดตาม TaluiTamtawan สวัสดีครับ